ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ซาดาโกะกับนกกระเรียนพันตัว เอเลนอร์ คอร์เขียน สันวริษาเมฆไพบูลย์แปล บทนำ ซาดาโกะกับนกกระเรียนพันตัวได้เค้าโครงมาจากชีวิตของเด็กหญิงตัวน้อยที่มีตัวตนอยู่จริงคนหนึ่ง ผู้อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1943 ถึง 1955 เธออยู่ในเมืองฮิโรชิมา เมื่อครั้งกองทัพอากาศของสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูลูกหนึ่งที่นั่น ด้วยความพยายามในการยุติสงครามโลกครั้งที่สอง 10 ปีถัดมา ซาดาโกะเสียชีวิตเนื่องจากสารกัมมันตรังสีจากระเบิดดังกล่าว ความกล้าหาญของซาดาโกะทำให้เธอกลายเป็นวีรสตรีของเด็กๆในประเทศญี่ปุ่น นี่คือเรื่องราวของซาดาโกะ 1. สัญญาณแห่งความโชคดี ซาดาโกะเกิดมาเป็นนักวิ่ง แม่ของเธอพูดเสมอว่าซาดาโกะหัดวิ่งก่อนจะเดินได้เสียอีก เช้าวันหนึ่งในเดือนสิงหาคมปี 1954 ซาดาโกะวิ่งออกไปยังถนนทันทีที่แต่งตัวเสร็จ ดวงอาทิตย์ยามเช้าของญี่ปุ่นแต้มแสงสว่างสีน้ำตาลบนเรือนผมสีเข้มของเธอ ไม่มีเมฆสักก้อนบนท้องฟ้าสีฟ้า เป็นสัญญาณที่ดี ซาดาโกะคอยมองหาสัญญาณแห่งความโชคดีเสมอ กลับไปที่บ้าน พี่ชายน้องสาวและน้องชายของเธอยังคงนอนหลับอยู่บนผ้านวมรองนอน เธอเขย่าตัวมาซาฮิโร่ผู้เป็นพี่ชาย ลุกขึ้นเร็วพี่จอมขี้เกียจ เธอบอก วันนี้เป็นวันสันติภาพนะ มาซาฮิโร่ส่งเสียงในลำคอและหาว เขาอยากนอนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาก็ยังชอบกินด้วยเหมือนเด็กหนุ่มวัย 14 ปีส่วนใหญ่ เมื่อได้กลิ่นหอมของซุปถั่ว มาซาฮิโร่เลยลุกขึ้น ไม่ช้ามิสึเอะและเอจิก็ตื่นขึ้นเช่นกัน ซาดาโกะช่วยเอจิแต่งตัว เขาอายุ 6 ขวบแล้ว แต่บางครั้งก็ชอบทำถุงเท้าและเสื้อเชิ้ตหาย หลังจากนั้นซาดาโกะพับผ้านวมโดยมีมิสึเอะน้องสาววัย 9 ขวบของเธอช่วยยกไปเก็บในตู้ ขณะที่วิ่งตือเข้าไปในครัว ซาดาโกะก็ตะโกนว่า โอ้แม่ขา หนูอยากไปงานคาร์นิวัลจะแย่แล้ว เรากินอาหารเช้ากันเร็วสักนิดนึงเถอะนะคะ แม่ของเธอกำลังง่วนอยู่กับการหั่นหัวไชเท้าดองเพื่อกินกับข้าวและซุป เธอหันมามองซาดาโกะตาเขียว ลูกอายุ 11 แล้ว ลูกควรรู้ดีกว่านั้นนะ เธอตำหนิ เรียกงานวันนี้ว่างานคาร์นิวัลได้ยังไงกัน วันที่ 6 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันที่เรารำลึกถึงผู้คนที่เสียชีวิต ตอนเมืองของเราถูกระเบิดปรมาณูต่างหาก นี่คือวันรำลึกผู้วายชนนะ คุณพ่อซาซากิเข้ามาจากระเบียงหลังบ้าน ถูกแล้ว เขาบอก ซาดาโกะจัง ลูกต้องแสดงความเคารพหน่อยนะ คุณย่าของลูกก็เสียชีวิตในวันอันเลวร้ายนั่น แต่หนูเคารพโอบาจังนะคะ ซาดาโกะบอก หนูสวดมนต์ให้โอบาจังทุกเช้าเลย วันนี้หนูแค่มีความสุขมากไปหน่อยเท่านั้นเอง อันที่จริง นี่ก็ได้เวลาสวดมนต์พอดี พ่อของเธอบอก ครอบครัวซาซากิมารวมตัวกันรอบแท่นบูชาเล็กๆ ภาพของโอบาจังอยู่ในกรอบบนแท่นนั้น ซาดาโกะมองไปยังเพดานและนึกสงสัยว่าดวงวิญญาณของคุณย่าจะลอยอยู่ที่ไหนสักแห่งเหนือแท่นบูชาหรือเปล่า ซาดาโกะจัง คุณพ่อซาซากิเรียกเสียงเฉียบ ซาดาโกะรีบก้มศีรษะลง เธอทำตัวขยุกขยิกและบิดนิ้วเท้าซึ่งไม่ได้สวมถุงเท้าไปมา ขณะที่คุณพ่อซาซากิพูด เขาสวดมนต์ขอให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษสงบสุข ขอบคุณที่มีร้านตัดผมและลูกๆแสนดี และขอให้ครอบครัวปลอดภัยจากโรคระเบิดปรมาณูที่เรียกว่าลูคีเมีย หลายคนยังคงเสียชีวิตจากโรคนี้ แม้ว่าการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาจะเกิดขึ้นเมื่อ 9 ปีก่อนก็ตาม มันทำให้อากาศเต็มไปด้วยกัมมันตรังสีซึ่งเป็นพิษ และจะฝังอยู่ในร่างกายมนุษย์เป็นเวลานาน ตอนกินอาหารเช้า ซาดาโกะกลืนข้าวและซุปเสียงดัง มาซาฮิโร่จึงเริ่มพูดถึงพวกเด็กผู้หญิงที่กินอาหารเหมือนมังกรหิว แต่ซาดาโกะไม่สนใจฟังคำแซวของพี่ชาย ความคิดของเธอล่องลอยไปถึงวันสันติภาพเมื่อปีที่แล้ว เธอชอบฝูงชน ดนตรีและการจุดพลุ ซาดาโกะยังคงจำรสชาติของสายไหมได้ดีอยู่เลย เธอกินอาหารเช้าเสร็จก่อนใคร ตอนที่เธอกระโดดลุกขึ้น ซาดาโกะเกือบทำโต๊ะล้มคว่ำ เธอโตสูงกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน และขายาวๆของเธอก็ดูเก้งก้างเกะกะ มาเถอะมิสึเอะจัง เธอเรียก ล้างจานกันเถอะจะได้ไปเร็วๆ เมื่อห้องครัวสะอาดเรียบร้อย ซาดาโกะก็ผูกโบสีแดงที่ผมเปีย และมายืนกระวนกระวายอยู่ตรงประตู ซาดาโกะจัง แม่ของเธอเอ่ยเบาๆ เราจะไม่ออกจากบ้านจนกว่าจะถึงเวลา 7:30 ลูกมานั่งเงียบๆ รอจนกว่าจะได้เวลาไปแทนเถอะ ซาดาโกะทรุดตัวลงบนเสื่อทาทามิเสียงดังตุบ ไม่เคยมีอะไรทำให้พ่อแม่ของเธอรีบร้อนได้เลย ขณะที่เธอนั่งอยู่ตรงนั้นแมงมุมมีขนตัวหนึ่งไต่ข้ามห้องไป แมงมุมเป็นสัญญาณแห่งความโชคดี ตอนนี้ซาดาโกะมั่นใจแล้วว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆ เธอเอามือทั้งสองกอบแมงมุมขึ้น และค่อยๆนำไปปล่อยข้างนอก งี่เง่าออก มาซาฮิโร่บอก แมงมุมไม่ได้นำโชคดีมาให้จริงๆสักหน่อย คอยดูไปก็แล้วกัน ซาดาโกะบอกอย่างร่าเริง
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ